สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พอดีช่วงนี้ฝนตก ต่อเนื่องกันหลายมื้อ ก็เลยถือโอกาส มาปลูกหญ้าแพงโกล่า แปลง หน้าหนองพุกนะครับ หลังจากส่วนหนึ่งหว่าน ในหญ้าลูซี่เรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้เราก็เลยมาปลูก เราก็เลยมาปลูกแบบ ดินแห้งนะครับ ใช้วิธีการจอกหลุม แล้วก็เอาท่อนพันธุ์ลง
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือผู้มาปลูกนะครับ
เท้าหนู
เราก็ ปรับแต่งพื้น ให้มันเรียบนะครับ แล้วก็ จอกหลุม นี่นะครับ เป็นหลุมเป็นหลุม ดินมีความชื้นนะครับ ฝนตกต่อกันหลายมื้อ พอดีเขามีท่อนพันธุ์อยู่แล้วนะครับ เอาท่อนพันธุ์ใส่แล้วเราก็กลบหลุมเลยนะครับ ขอแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งของหญ้าติดในดิน มันก็จะเกิดนะครับ มันอาจจะบ่เกิดหนา แต่ว่า ถ้ามันเกิดแล้ว เดี๋ยวมันก็เลื่อยของมันไปเองนะครับ สำหรับหญ้าแพงโกล่า แบบนี้ที่บ่ได้เกิดที่เกิดหนาก็ยังปลูกแบบหน้าตมนะครับ สำหรับการปลูกแบบ แบบแห้ง แต่แบบทำเทือกนี่ หวังผลได้เลยนะครับ มีน้ำสำหรับผู้ใดที่มีแหล่งน้ำดี แหล่งน้ำสม่ำเสมอปลูกแบบเทือกนี่ก็สิได้ ความหนา ตั้งแต่ตอแรกเลย แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็ต้อง ปรับตามพื้นที่ของเจ้าของนะครับ เราก็ปลูกเล่นไปยามแลงนี่แหละครับ แดดอ่อน ผู้มาปลูกหญ้า <laughs> ไปเล่นตมแล้ว